Three, two, one, go!
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับและนี่คือคลิป 3 อันดับแห่งการปังเฮงรวยใครบ้างนะครับที่จะปังเฮงรวยในช่วงวันที่ 5 จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะครับ intro มา ฮันแน่นี่คือ intro ของเรานะครับมีลูกเล่นใหม่ๆให้คุณเสมอติดตามชมกันไว้นะครับสำหรับดูดวงโหราปัญยิ้มจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆตามให้อยู่เรื่อยๆเห็นการพัฒนากันไปเราจะอยู่คู่กันไปนะครับติชมกันได้เสมอนะครับในใต้คอมเมนต์นี้เลยติชมกันนะครับเราดูดวงโหราปัญยิ้มยินดีรับฟังรับชมในคำติชมที่สร้างสรรค์นะครับเราจะนำมาปรับปรุงขอขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะครับและนี่คือ3อันดับของผู้ที่เฮงปังรวยในช่วงดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ 5 จนถึงวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 จะเป็นใครบ้างตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นคุณไหมเราหรือเปล่าหรือจะเป็นใครกันแน่ครับต้องรอติดตามชมกันณบัดนี้เลยนี่คือ 3 อันดับนะครับโดยไล่เรียงจากอันดับ 3 ผู้ที่เฮงปังรวยอันดับ 3 ได้แก่ คุณเจตครับคุณเจตยังคงติดอันดับเฮงปังรวยนะครับในช่วงวันที่ 5 จนถึง 19 นะครับยังอยู่ในช่วงที่อยู่ถึง3อันดับต้นๆเลยเชียวแหละแต่เพียงแต่ว่าขยับลงมาจาก 2 เหลือ 3 นะครับซึ่งในช่วงนี้ทำไมคุณเจตเป็นเฮงปังรวยเนื่องด้วยจากว่าในช่วงของ 5 จนถึง 19 พฤษภาเนี่ยนะครับเป็นดวงรายปักษ์นี้คุณเจตจะค่อนข้างจะเจอในเรื่องของโชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากต่างๆนานาอาจจะมีมาให้เห็นกันบ้างเป็นระยะระยะมากน้อยแล้วแต่คุณเจตแต่ละท่านนะครับว่าดวงเป็นอย่างไรแต่เท่าที่ดูคุณเจ็ดโดยรวมมักจะได้ของขวัญของฝากหรือลาภปากลาภลอยมาเต็มๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งอยู่สุดแท้แต่ว่าดวงของแต่ละท่านจะเจออะไรมาบ้างแต่สำคัญที่สุดก็คือทำไมยังเป็นอันดับ 3 ในเมื่อโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภก็เนื่องจากด้วยว่าคุณเจ็ดเองยังมีเรื่องของการถูกบั่นทอนจิตใจนะครับถูกบั่นทอนกำลังใจอยู่ๆนึกอยากจะเบื่อก็เบื่ออยู่ๆนึกอยากจะหน่ายก็หน่ายขึ้นมาอยู่ๆอารมณ์ดีขึ้นมาซะอย่างนั้นมันเป็นไปได้หมดนี่คือคุณเจ็ดจึงทำให้คุณเจ็ดถูกยกให้เป็นอันดับ 3 ของคนเฮงปังรวยในช่วงนี้ครับและผู้ที่เฮงปังรวยอันดับ 2 ได้แก่ คุณ 5 ครับโอ้โหคุณ 5 ยินดีด้วยนะครับ15 วันก่อนคุณ 5 นี่เรียกได้ว่าแป๊กอันดับ 1 อันดับที่ 1 ได้แก่ 5 ครับ อยู่ๆกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับ2เฮงปังรวยได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงนี่แหละครับดวงคนเรามีขึ้นมีลงมันเป็นแบบนี้แหละฮะคุณ5ครับดีใจด้วยนะครับขึ้นมาสู่อันดับ2เชียวแหละครับช่วงนี้นะครับทำอะไรก็มักจะได้รับการสนับสนุนได้รับการชี้แนะจากผู้ใหญ่จากคนรอบข้างต่างๆมักจะชี้ช่องทางการทำมาหากินการแก้ไขปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเครียดอยู่มันเห็นช่องทางมันเห็นการดำเนินการมันเห็นแววใครค้าขายอยู่ก็อยู่ๆมีออเดอร์เข้ามามีรายได้เข้ามาซะแบบนั้นมันก็ทำให้คุณ5ถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับ2จากเฮงปังรวยชลาครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับให้ระวังในเรื่องของลูกหลานบริวารบ้างเพราะว่าคุณจะโดดเด่นในเรื่องของการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่แต่บริวารอาจจะมีปัญหาเล็กๆมันจึงถูกจัดอันดับเป็นอันดับ2นั่นเองแหละครับเพราะยังมีผลเสียอยู่บ้างเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าอันดับ1จะเป็นใครและผู้ที่ได้อันดับ1จากเฮง ปัง รวยได้แก่ คุณก้าวครับ ว้าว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 ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณก้าวในช่วงวันที่ 5 จนถึง 19 พฤษภาคม 2563 นั้น คุณก้าวค่อนข้างจะโอ้โหปังเฮงรวยอยู่ๆก็ได้มาไอ้นั่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้มีความสุข happy happy แล้วก็ happy กันเลยทีเดียวสำหรับคุณก้าวมีความสุขมากๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะในเมื่อคุณมีความสุขขนาดนี้ก็อย่าลืมทำบุญใส่บาตรหรือสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะทำให้คุณโดดเด้งเฮงและปังและรวยขึ้นไปอีกส่วนเรื่องโชคลาภนั้นก็อาจจะมีด้วยนะคะสำหรับคุณก้าวอยู่ที่ดวงของแต่ละท่านแต่ละคนว่าจะมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วโดยรวมทุกคนก็จะมีโชคลาภกันบริวารลูกหลานคู่รักโอ้โห happy ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อคุณ happy แบบนี้ก็อย่าประมาทนะครับคุณก้าวขอให้มีสติเข้าไว้เช่นกันไม่ใช่หลงละเลยอยู่กับความสุขจนทำให้อะไรหลายๆอย่างมีปัญหาดวงชะตาชีวิตมีขึ้นมีลงแล้วแต่วันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมติดตามดวงรายวันของดูดวงโหราปัญยิ้มด้วยนะครับคุณก้าวเพราะแต่ละวันก็อาจจะเฮงแต่ละวันก็อาจจะแป๊กก็ได้แต่ดวงโดยรวมแล้วคุณก้าวนั้นปังที่สุดเฮงที่สุดรวยที่สุดในช่วงนี้และนี่ก็คือเฮงปังรวยวันที่ 5 จนถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 คนที่ 1 ได้แก่คุณ9คนที่ 2 ได้แก่คุณ 5 และคนที่ 3 ได้แก่คุณ 7 ทั้ง 3 ดวงนี้นะครับก็จะอยู่ในอันดับเฮงปังรวยขอให้ทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้มีความสุขมากๆ happy กันไปเลยทีเดียวละครับใครที่อยู่ใน 3 อันดับนี้ก็ขอให้มีสติเข้าไว้ใครที่ไม่ได้อยู่ในดวงแป๊กหรือว่าอยู่ในดวงปังแสดงว่าดวงคุณนั้นอยู่กลางๆการที่ดวงอยู่กลางๆดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับทำดีได้ดีคิดดีได้ดีพูดดีได้ดีแน่นอนดูดวงโหราปัญยิ้มเชื่อว่าแบบนั้นนะครับและขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้อย่าลืมนะครับหากถูกใจให้กดไลค์หากว่าใช่ให้กด love กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วจะพบสิ่งดีๆกับดูดวงโหราปัญยิ้มแบบนี้ตลอดขอให้คุณมีความสุข happy กันตลอดไปขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัญยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณครับ